君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れ
เฮ้ เจ้าหนู เจ้าชื่ออะไร เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ข้ามีชื่อว่าหวังหลิน มีชื่อเล่นว่าเที่ยจู้ และก็อย่างที่เห็นล่ะนะ ข้าชอบอ่านหนังสือมากๆเลยล่ะ และอีกไม่นานข้าก็จะได้ไปที่ที่ข้าไม่เคยได้นึกฝันมาก่อนเลย วันนี้เป็นวันสิ้นเดือน หวังว่าลุงสีจะมาหานะ เที่ยจู้ อีกไม่นานลุงสีก็จะมาถึงแล้ว ทำไมยังไม่รีบไปเตรียมตัว ไม่ต้องห่วงครับท่านพ่อ ข้าเตรียมการทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เจ้าจะต้องได้การเลือก อย่าทำให้ลุงซีผิดหวังล่ะ ครับครับ อะ แม่เตรียมมันหวานให้ลูกเก็บไว้กินระหว่างทางด้วย ว้าว ขอบคุณมากครับท่านแม่ เปิดประตูที จะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ลุงซีว่าไงเทียจู้ พี่รอง พี่สะใภ้ เคยได้ยินโรงเรียนยุทธเหิงหย่วยไหม เคยได้ยินสิ พวกที่จบจากที่นั่นมักจะเป็นเซียนทั้งนั้น ปีนี้ทางนั้นเขาอยากได้คนจากตระกูลเราเข้าไปรับการคัดเลือกสามคนเลยทีเดียว ซึ่งผมจะให้โอกาสกับเทียจู้ในการเข้ารับการทดสอบ ฮะ น้องซี ก็เอาตามนั้นแหละนะ โรงเรียนยุทธเหิงหย่วย เซียน ที่โรงเรียนยุทธเหิงหย่วยนั้นมีพวกเซียนอยู่มากมาย เซียนแท้ๆนะ พวกเขานั้นเป็นที่น่าเกรงขามที่สุดในสวรรค์แล้วล่ะ อีกครึ่งเดือนข้าจะมารับตัวเจ้า เตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะ เซียนงั้นรึ ย่า น้องสีข้าไม่รู้จริงๆว่าจะขอบคุณเจ้ายังไง ไม่จำเป็นหรอกครับ เราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ เทียจู้ เจ้าจะต้องทำให้ตระกูลเรามีชื่อนะ ครับ ย่า เรามาถึงที่หมายแล้วล่ะ ว้าว คนเยอะจังเลยแฮะ ยินดีด้วย ยินดีด้วย ขอบคุณ ขอบคุณ ครอบครัวของเจ้ามีหวังหลินเป็นผู้เข้ารับการทดสอบสินะ โชคดีจริงๆ ยินดีด้วย ชมกันมากไปแล้วนา ข้าไม่เคยเห็นพวกเขามีความสุขมากขนาดนี้มาก่อนเลยแฮะ ว่าไงน้องสอง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เป็นยังไงบ้าง พี่ใหญ่ โชคดีจังเลยนะที่ได้เทียจู้มาเป็นผู้รับเข้าการทดสอบ การที่ได้เป็นแค่ผู้เข้ารับการทดสอบ นั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ เพราะที่สำคัญจริงๆก็คือจะได้เข้าไปเรียนหรือเปล่ายังไงล่ะครับ หมอนี่ใคร อย่าไปสนใจในสิ่งที่เขาพูดเลยเทียจู้ ครับ ถูกต้องแล้วอย่าไปกดดันตัวเองเลยนะลูก ลูกของข้าพูดไม่ดีไปต้องขออภัยด้วย เขาคือลูกชายของข้าเอง ชื่อหวังโจว เฮ้ เจ้าเป็นผู้ชายงั้นเหรอ เจ้าพูดอย่างนี้หมายความว่าไง ฮึ ไม่ลดตัวลงไปเถียงด้วยดีกว่า เฮ้เฮ้ ทำตัวไม่ดีแบบนี้ พานจะให้คนอื่นเสียความรู้สึกกันหมดนะ จะหยิ่งไปทำไมกัน ตอนนี้ไม่มีใครได้รับการคัดเลือกเลยแท้ๆ เจ้าชื่อหวังหลินสินะ ข้าชื่อ หวานเฮ่า ยินดีที่ได้รู้จัก ถึงอย่างนั้นก็อย่าทำเอาข้าไปเปรียบเทียบกับพวกเจ้าเลย หน้าเหมือนผู้หญิงจัง จะเชื่อหรือไม่เชื่อช่างมัน ขอต่อยสักทีเหอะ ดูปวกเปียกจังแฮะ มาแล้วสินะ เหวอ คนคนนี้คือเซียนงั้นหรือ ใครคือผู้เข้ารับการทดสอบ ข้า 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 แล้วในนี้ใครคือหวังโจว ท่านเซียน คนคนนี้คือหวังโจวลูกของข้าเอง เจ้าหนูนี่ดูมีแววมาก สมแล้วที่ท่านเป่ยเต้าชูให้ความสนใจ ว่าไงนะ คนที่สืบเชื้อสายเซียนอย่างข้า แน่นอนว่าต้องได้รับความสนใจมากจากเซียนอยู่แล้ว อืม ครับ ครับ ถ้าได้เข้าไปเรียนแล้วก็ศึกษาจากหวังโจวให้ดีล่ะ ฮะ เทียจู้ ครับ ถ้าไม่ผ่านการคัดเลือกก็กลับบ้านได้นะลูก ไม่ต้องกดดันตัวเองนะลูก ท่านพ่อ วางใจได้ ข้าผ่านการทดสอบแน่นอน ออกเดินทางได้ นี่มัน ท่านพ่อ ท่านแม่ ลุงซี เทียจู้ เจ้าจะต้องผ่านนะ วางใจได้เลยครับ ข้าจะต้องผ่านแน่ๆ โรงเรียนยุทธเหิงหย่วย ไม่ผ่าน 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 นี่คือการทดสอบพลังหินวิญญาณเข้มงวดมากเลยจริงๆ มีคนเข้ารับการทดสอบกว่าครึ่งแล้ว ยังไม่มีใครผ่านเลยสักคน ไม่ผ่าน คนต่อไป ยุคของเราก็เข้มงวดแบบนี้แหละ ครับ โฮ้ เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อหวังโจวครับ เจ้าคือหวังโจวที่เขาพูดกันสินะ อืม เข้าไปยืนตรงด้านขวานี้ก่อนนะ ครับ หมอนั่นผ่านงั้นหรือ ฮึ มีคนผ่านเป็นคนแรกแล้วด้วยแฮะ คนต่อไปเข้ามา ไหวพริบไม่เลวเลยแฮะ ผ่าน ไปยืนรอที่ด้านขวานะ คนต่อไป ผ่านไปสองคนแล้ว ครับ ท่านเซียน ผมชื่อว่าหวังเฮ่าครับ ท่านไม่เหนื่อยหรอครับ พักก่อนได้นะครับ ไม่จำเป็น ไหวพริบเจ้าแย่มาก ไม่ ท่านเซียนครับ นี่คือสมบัติของตระกูลที่พ่อผมให้เอามาให้ท่านครับ หืม อย่าทำแบบ นี่มันเห็ดหลินจืออายุสามร้อยปีนี่นา นี่คือการเก็บรักษาแบบนี้น่าจะเป็นพวกเภสัช แฮม ข้ากำลังหาคนช่วยผสมยาอยู่พอดี เจ้าสนใจจะมาช่วยไหม ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า น่าเกลียดจริงๆ ไปยืนรอด้านขวานะ แกล้งทำเป็นไม่รู้จักดีกว่า ฮือฮือแงแง นำตัวเด็กที่ร้องไห้ออกไป รับทราบ เออ คนต่อไป ถึงตาของข้าสักที ข้าจะได้ยืนฝั่งไหนกันนะ จะเป็นฝ้ากขวา ฮึ สู้ๆนะพี่หลิน หรือว่าซ้ายกันนะ ข้าจะต้องผ่านให้ได้